ตัวพ่อว่าจังได
วะ
จึงลอยไปหามินทุกวัน นางเอกมินลลิตาไปเป่าเอี้ย
เอา เอาก็ได้ไปเฝ้าเขา
ว่าไปเฝ้าจะได้เพิ่นปื้มสาวมินยังวะ
ตี
ตัวพ่อว่าจังได ไปหาสาวมินทุกวัน เวลาเรานอนนำกัน ลูกตัวพ่อคนนี้จังใด เอาเฟซบุ๊กปลอมบังหน้าแม่นบอ หรือเอาไผนอบังใจ หันบอหลวโตนพ่ออาอาย ก็เห็นใจพ่อแน่เด้อว่าจังสีบ่สา
เป็น
ยายสา
อะไรลูก
สึกเลยเปิดเท่าใด
What?
อีลา <laughs> อีลา
จ้าพ่อ
ลองเพลงให้พี่น้องชาวป่าจีนฟังมวนม้วนจากท่อนสองท่อนแม่ล่ะ
เพลงยังจะบอก
เพลงโลกของพึ่ง
โลกของพึ่ง โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิต ในโลกทุกชีวิตยังต้องมีดิ้นรน พึ่งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยชีพผจญ ต้องทุกข์ต้องทน เพื่อชีพตน และคนร่วมเดิน
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เสียงใสดีดีสา
เสียงใสอยู่
โดยเฉพาะ
อะไร
เสียงเบา
เป็นหยัง
พ่อจ้านี่ได้ยินมาแต่แต่ทางเขาเด้เสียงโกโก้
อันพ่ออันพ่อแจ๊น่ะมันเป็นเสียงใส
เป็นยังเสียงยัง
เสียงบังคับพิฆาต
<laughs> อีกจากเพลงในลูกกำลังดังๆพี่น้องกำลังฮิตฮิตอยู่นี่
ตัวแฟนว่าจังได้ จึงลอยมาได้ทุกวันในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทางบ้านจังได้ เอางานบังหน้าแม่นบอหรือเอาอย่างน้อบังใจ ถ้าบอหรือตนแฟนอายก็ยานน้องอายแน่เด้อ ตัวแฟนว่าจังได้ จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทั้งบ้านจังได้ เอางานบังหน้าแม่นบอหรือเอาอย่างน้อบังใจ ถ้าบอหรือตอนแฟนอาย ขยานน้องอายแน่เด้ อ
ถือใจ
ยาสา
อะไร
ถือใจพี่ๆนะเวที
อีกเพลงหนึ่งที่กำลังฮิตในตอนนี้
เอาเพลงไหนลูกที่กำลังฮิตร้องให้ยายฟังหน่อยสิ
นี่ยังล่ะลูก
ตัวลูกว่าจังได
นั่น
จึงลอยมากินเหล้าทุกวันในยามพ่อนั่งรวมกันพ่อบอกลูกทั้งบ้านจังใด
ฮึ เจ้า
เอาพ่อแม็กบังหน้าแม่นบอหรือเอารุงออดบังใจ ถ้าบอหรือตนลูกอายก็ยานอย่าหอยแน่เด้อ
สา
ว่าจากไหนคุณพี่ จะไม่แก้ลูกบ่
กูว่ามีคำเสียเบาค่ะ
มันมีคำสิว่าจากไหนจะขึ้นมาลองแก้ลูกบ่กันมือนี่
มอแมน
เป็นหยัง
ยุซื้อๆกะร้องขึ้นแม่เหมือนนั้นแม่เพิ่นเพิ่นไปเฝ้าพ่อเป็กพ่อเป็กหรือซื้อดอกลูกพ่อเป็กย่ามมือเศร้ามันมีไงแก่เมียนิดแก่เมียน้อยไปสละลูก
อืม แก้เมื่อยลูกละ
อืมตั้งแต่ลูกร้องให้ปานนั้นพี่น้องมาหากะซื้อตะซ้อยจุมาให้บ่ซื้อเหล้ามาจักเทีย
เอาเดี๋ยวนี้กำลังติดฮิตได้ได้ติ๊กตอกเมนเพลงนี่ตัวพอมาจังไดเดี๋ยวจะมีอีกเพลงหนึ่งลูกหลานเดี๋ยวไม่ใหญ่เสียเขียนให้ลาล่อง
แม่นว่า
ซื้อเลขเบิร์ดเท่าใด
ตัวพ่อว่าจังได
วะ
จึงลอยไปหามินทุกวัน นางเอกมินลลิตาไปเฝ้าเอี้ย
เอา เอาก็ได้ไปเฝ้าเขา
บ่ไปเฝ้าจะได้เพิ่นปื้มสาวมินยังวะ
ดี
ตัวพ่อว่าจังได ไปหาสาวมินทุกวัน เวลาเรานอนนำกัน ลูกตัวพ่อคนนี้จังใด เอาเฟซบุ๊กปลอมบังหน้าแม่นบ่ หรือเอาไผนอบังใจ หันบ่หลัวตวนพ่ออาอาย ก็เห็นใจพ่อแน่เด้อเขาว่าจังสีบ่สา
ยายสา
เป็น อะไรลูก
ซื้อเลยเปิดเท่าใด
วัด พ่อพ่อยายยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ซื้อซื้อเลขเบิดเท่าใด จันบ่ได้ ท่านไหนแต่ง
เอาอีหล่าขอบคุณพี่น้องครับวันนี้สิพาพี่น้องมวนต่อ
ค่ะนางเอกน้อยเสียงเป็นสะออน
บอกแล้วว่าจะเปลี่ยนสายยาเจ้าของบัดนี้เบาอีหลีมันสิหลง
สั่นแล้ว หลงอีหลีที่สาเดี๋ยวนี้
ค่ะ นางเอกน้อยเสียงเป็นตาซื้อเลขหลายน้องอาอายสกุณาพรค่ะ
โอ้ยเนาะ
อันเสียงไปตาซื้อเลขหลายล้านคือหันมาหาข่อยวะ
ขอบคุณรางวัลนำใจด้านหน้าเวทีด้วยจ้าสวัสดีแม่ๆในไลฟ์สดด้วยนะคะ ขอเสียงพี่น้องปราจีนบุรีนะจ้า ขอบคุณคณะเจ้าภาพนะคะที่ให้กำลังใจ แล้วก็ให้โอกาสหมอลำเสียงวิหกในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่เจ้าภาพมาขึ้นน้ำแม่ลูก ขอบคุณแม่เจ้าภาพมาขึ้นน้ำ
ขอบคุณแม่เจ้าภาพเมื่อคืนน้ำเด้อจ้า
มาหลายคนอยู่นะครับเอาพี่น้องครับวันนี้สิพาลูกสาวลงไปแต่งโตขึ้นมาพอพี่น้องช่วงลำเลืองต่อก่อนทำนองขอนแก่นครับช่วงนี้
แมนค่ะ